สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aumzaa Channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปทัวร์ทำบุญกัน
ถึงแล้ววัดแรกของเราตอนนี้เราจะเข้าไหว้ ศาลหลักเมืองก่อน รออีพีคนเดียวเข้ามาช้า
เข้าวัดปกติเข้าวัดไม่ได้นะคะ แต่วันนี้เข้าได้ เพราะจะปรับตัวเป็นคนดีแล้ว
มาถึงนะครับ
โอ้วันนี้คนเยอะมาก
การบริการภายในศาลหลักเมืองนะครับ ผ่าน
แต่เติมน้ำมันตะเกียงต่อ
จุดบริการที่2ที่ 3เป็นจำหน่ายเครื่องสักการะนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองผ้าแพรสีครบชุด
แต่แดดร้อนมากแล้วคนเยอะมาก ไปอยู่ในร่มมาเลยไปต่อแถวคน โห
จุดบริการที่4ก็วัตถุมงคลจุดบริการที่ 5 ก็น้ำดื่มน้ำมัน
อ้าว แล้วก็เดินมาอ้าวใส่รองเท้าแล้วเหรอ
เปล่าพี่เดินไปใส่รองเท้าไง
นะครับน้ำดื่มน้ำมัน
อ๋อ
ส่วนท่านที่ต้องการเฉพาะดอกบัวธูปเทียนทองใส่ตู้บริจาคตามกำลังศรัทธาของท่านก็อยู่หน้าตู้ ATM เมือง
นี่สมาชิกของเรา แต่คนดูไม่ร้อนเลย
อากาศก็เริ่มร้อนเป็นไปได้เติมทั้งขวดนะครับ
ไม่มีใครแก้แล้วอะ เริ่มแล้วเหรอ
จะเกิดแสงสว่างเยอะๆนะครับเติมไปทั้งขวดเลย ศาลหลักเมืองนะครับเราไม่มีงบกลางที่จะมาบำรุง ร่วมบำรุงอาคารสถานที่ตรงนี้เราต้องใช้เงินที่ท่านมาทำบุญ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเท่านั้น ครับถ้ามีเครื่องสักการะมาเอง
คนเยอะมากวันนี้ วัดแรกตอนนี้เรามาถึงที่ ศาลหลักเมือง ไปเร็ว มาถึงที่ศาลหลักเมือง ที่แรกของพวกเรา ประตูหายมาแต่เซลฟี่อยู่ ฝั่งนี้เห็น แต่ ที่แรกของเราวันนี้ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่คือศาลหลักเมือง แต่ว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนตามเราไปเลย
ต้อง
ถึงแล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่บนในวัดพระแก้วกัน
โอ้แม่งร้อนอ่ะ
กำลังเข้าไปเอาเข้าวัดก็ต้องร้อนปกติ
เข้าวัดแล้วร้อนอ่ะ
เข้าวัดก็ร้อนปกติไหม
แม่ง
ไม่ใช่ร้อนเพราะแดดนะร้อนเพราะเข้าวัด
ร้อน
<laughs>
บาปหนาไง เข้าวัดแล้วร้อนเป็นคนบาปหนา
เราไปไหว้พระกัน ไม่มีต่างชาตินะ วันนี้ไม่มีต่างชาตินะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมโดนทำต่างชาติ
คนไทย 100% นะคะ
ด้วยการแต่งตัว
ทำไมอะคะ สวยแต่งตัวยังไงก็สวย
คือกินประมา
เมื่อกี้โดนทักว่าคนไทยหรือเปล่า
เออก็ใช่ไงคนไทยหรือเปล่า
ก็คนไทยไงคะ
นี่ขอดูบัตรประชาชน
เนี่ยใบต่างด้าวเพิ่งไปต่อมาเนี่ย
เป็นต่างด้าวสีชมพูใช่ไหม
ใช่อยู่บางใหญ่ด้วย
<laughs> เออ จุดเสี่ยงมาจากจุดเสี่ยง ตอนนี้เราอยู่ในวัดพระแก้วเดี๋ยว
เนี่ยเขาขาย
แล้วทางเข้าทางไหนอ่ะ
ข้างหน้า
นี่เข้าตรงนี้ก็ได้นี่เข้าทางเราตรงนี้
ทางนู้นก็ได้
เออไปเข้าตรงนู้น
เข้าด้านหน้าดีกว่าไหว้ข้างหน้าแล้วก็เดิน
วันนี้เข้า3 คนมีอยู่คนนึงเข้ามาไม่ได้ ต้องใส่เลกกิ้งเข้ามาไม่เข้า
คนหนึ่งไม่ใช่คนเลยเข้ามาไม่ได้
อันนี้เกือบเข้าไม่ได้คนนี้เกือบเข้าไม่ได้
อันนี้นี่ก็เกือบเข้าไม่ได้ ก็บอกว่าใช่คนไทยหรือเปล่า
<laughs> โดนทัก
บอกกันเลย แต่งตัวไม่เหมือนคนไทยไง
คนไทยหรือเปล่า
นี่เราอยู่ในวัดพระแก้วกันสวยมากข้างใน บรรยากาศดีมาก เราจะพาไปเดินรอบๆกัน เราต้องเดินออกไปข้างนอกเลยไหม
จริงเหรอ
มันทะลุไม่ได้เนี่ย
คิดว่าน่าจะออกจากทางริมน้ำเลยให้แจงมาริมน้ำเลย
น้ำไหนวะ
เพราะเราทางที่เราเข้าอ่ะมันออกไม่ได้เปล่าอ่ะ
อันนี้เขาบอกมาออก
ใช่เขาห้ามเข้าตรงนั้นเนี่ยที่คนยืน
งั้นเราก็ต้องออกริมน้ำนู่นเลยนะฝั่งโน้นปะ
ไม่ริมน้ำนี่ถึงนี่ก็เป็นถนนแล้วมึง จะริมน้ำอันไหน ข้างในวัดพระแก้วสวยมากเลย
อันเนี้ยตรงนี่ไงที่เขามา อะไรนะ อันนั้นตัดสมาคมปะ เออ ใช่
เมื่อก่อนตอนถ่ายรูปมาตาย เฮ้ยเขาอันนี้กันอยู่
เนี่ยตอนนี้เขาปิดเห็นไหมเขาไม่ให้เขาเดินผ่าน
มันต้องไปเดินอ้อมนู่นเนี่ย เข้าไปตรงนู้นแล้วก็เดินวน
ตอนนี้เราเดินอ้อมไกลมากร้อนมาก ข้างในร้อนมาก โอ้โห วันที่3นะครับตอนนี้ถึงวัดระฆังแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกันประตูพรหมราศี
กดแล้ว
สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่บนเรือเรานั่งอยู่ข้างบนเลย
อุ้ยแดดส่องหน้าต้องถ่ายทางนี้
กินลมชมวิว
ดูค่ะ
พามาหาล่า
5 โมงแล้วค่ะ
ไม่เมื่อกี้มันแดดส่องขามาก
ตอนนี้เรามากินลมชมวิว เนี่ย
สวยอะ
ถ่ายอันนึงถ่ายอัน
เย้ ภารกิจของเราวันนี้จบลงอย่างด้วยดีทริปทำบุญกับเพื่อนๆ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย